นี่ มันปรับให้แบบตามีออร่าออกมาได้ด้วยนะ
Wow!
<laughs> เอาจริงๆฉันเพิ่งมานั่งเล่น effect ของมันอยู่อะ vTube Studio เพิ่งมานั่งลองเล่นๆดู Hanami Lay Beam อย่างนั้นเหรอโมยโมยคิ้วไม่ อ่ะงั้นเป็นแนวนอน
お前は。
แนวนอนแบบพวกตัวละครตัวร้าย จริงๆ ตรงปีกมันก็น่ามีถ้าจะไม่ผิดแป๊บหนึ่งชึบชึบไฟท้ายรถ <laughs> โอ้ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะ จุติ <laughs> อีโวเพลงขึ้นเลย Brave Heart เอาจริงๆก็ไม่เคยนั่งเล่น effect หมดเหมือนกันนะเนี่ย น่าต้องลองเล่นดู Color Grading อุ้ย อุ้ยเฮ้ยสีฟ้าก็เท่ เอ้ยสีเขียว ว้าวฮู้โอเค ความสว่าง โอ้ ว้าว เฮ้ย นี่มันร่างทองนี่นะ อะไรเนี่ย อุ้ย ใครนอนในห้องก็ขอโทษนะ นี่ไงร่างทองของจริงเลยนี่นะ ไม่ร่างทองตรงไหน อันนี้อะไร weather effect ฝนตก ว้าว ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ อ่ะ เป็นหิมะแทน ว้าว ถ้าหิมะแล้วฝนด้วย สุดยอดเลย ชึบหุ้ย ว้าว อะไรอะ for model เวลาเปิดร่างใหม่มีอะไรเล่นเพิ่มกันเหรอ แต่ไม่น่ามีเปิดร่างใหม่เป็นชุดใหม่อย่างเดียว ปึ๊บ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 หุ้ย เฮ้ยนี่เท่จัง ว้าว แล้วถ้าสมมติเปลี่ยนโมเดลไปปุ๊บ โห ไหน มีอะไรอีก อันนี้เอาอะไรไปแล้ว custom particle effect คืออะไรอะ ว้าว <laughs> Welcome to my world <laughs> Oh my god ฟุ้งฟิ้งจัดเลยเดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอะ All move with head movement อ๋อ หัวใจจะขยับตามหัวเหรอ ว่ามันฟุ้งฟิ้งจังเลยอะ แล้วรอบมีแต่หัวใจแต่สิ่งที่อยู่ในมือมัน เข้ามาหาฉันสิ ด้วยความรักเลยอะเนี่ย สุดยอดเลยอะ effect มันแบบเยอะมาก อันนี้ weakness วิ weakness <laughs> ฮึมฮึมฮึมอันนี้โคม่าอ๋อคอน อ๋อ ให้เอาไฟล์ใส่ได้เหรอ ไหนลองเป็น <laughs> อีกอันหนึ่งเหรอ texture <laughs> <laughs> น่ารัก สัญญาณไม่ค่อยดีเหรอ อะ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  <laughs> สัญญาณ เนี่ย โอ้โอ้โอ้ สัญญาณไม่ดีเลย วิธีแก้สมัยก่อนคือยังไงอะปรับเสาอากาศเหรอ อย่าทุบฉัน อย่าทุบฉัน วะวะวะไว้ เฮ้ยหยดขึ้นก็ได้ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ มัน detect ไมค์ฉันเหรอ มัน detect ปากเหรอ Speed Line Effect
Run.
เอ๊ะเอ๊ะ Speed Line Pixel Effect อุ้ย Pixel ตึ๊ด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 นี่ไงคราวหน้าเรา spoil ร่างใหม่อย่างนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดมีอะนะไม่แต่ฉันชอบนะ มันดูเท่ดีอะ แล้วก็เลนส์นี่คือ Oh my god <laughs> โอเคเลย ขอดูเหนียง โอ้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  ถ้าเป็นหน้าหนมเป็นไงอะ เยี่ยมเลยมีปรับอะไรอะ zoom in อ๋อ โอ้เดี๋ยวนะ ว้าว Oh my god มันได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากเลย <laughs> ฮีฮีเลยตอนเนี้ย <laughs> ช่วยด้วย โอเค น่ากลัว งั้นท่านเนี่ย อุ้ย น่ารัก <laughs> ใช่ปะ อืม อ่า ว้าว อุ๊ย <laughs> อุ๊ย หมัดยางยืดเหรอโกมุโกมุโน เดี๋ยวนะ เอ่อ Oh my god no ไม่ <laughs> มันดูแย่มาก อันนี้ดูแย่มากเลย <laughs> รับไม่ได้ อันนี้ไม่ไหวจริง เล่น drop invert อ๋อ <laughs> อ๋อ เฮ้ย <laughs> Hi อันนี้มันเหมือนอยู่ในน้ำแหละ แต่ว่าฉันว่ามันดูไม่ค่อยเหมือนอยู่ในน้ำ แต่ว่าฉันเป็นเหมือน ตัวที่อยู่หน้าร้านขายรถโชว์รูม แล้วก็ เป่าลมโบกมือไปมาอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็เบลอภาพเบลอนี่น่าจะปกติอยู่แล้ว ถ้ามันเบลอเดี๋ยวเธอไม่ชัด อ้าวทีวีเก่า น่าสนใจ อันสุดท้ายแล้ว หุย อันนี้เท่จัง ว้าว โอเค หมดแล้ว กลับมาสู่สภาวะปกติ จริงๆฉันชอบอันไหนมากที่สุดหรอแป๊บนึงนะ outline อันนี้น่าสนใจ แต่ว่าฉันชอบที่เป็นตาสุดเหมือนกัน Boom Light Effect อันเนี้ย แต่ว่าต้องปรับเป็นสีแดงของฉันนั่นแหละ น่าจะเนี้ยแหละมั้งที่ใช้ได้ที่สุดแล้วมั้ง ตอนนี้ ปรับแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ย ให้มันพอเห็นน่ะ อย่างที่ฉันปรับตอนแรก ก็คือแค่ปรับให้มันพอเห็นเฉยๆอะเรียบร้อย โอเค